ครับสวัสดีนะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องคลิปนี้เนาะพี่น้อง เฮาตัดมาจากช่องของเซียนนท์เนาะพี่น้องเนาะบางส่วนบางตอนเนาะครับผมเนาะ มาเบิ่งสปิริตของอีหลาน้อยพี่น้อง เจ้าภาพสั่งยกเลิกอีหลาน้อยสั่งลุยพี่น้องไปเบิ่งคลิปกันก่อนเนาะครับผมเดี๋ยวจะกลับมาเว้ากันเนาะพี่น้อง
ตอนนี้ครับอุ๋งอิ๋ง แต่งตัวเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ ตอนนี้พร้อมพร้อมแล้วครับ พร้อมจะไปไต่อึ่งครับ รอเบิ่งสถานการณ์ครับ ตอนนี้
แต่ว่าเขาตั้งใจมาดูหนูเยอะอยู่นะ
เยอะ เอฟ ซี มาจากหนองคายจากอะไรก็มีลูก
สงสารเขาติค่ะว่ายกเลิก
เมน ก็เห็นยังไงล่ะกับผู้จัดเพิ่นกะ เขาต้องเห็นใจผู้จัดน้ำลูก
สัวไปเลย
ลุยเลยเห็นบ่
แม่นย่านหยัง
โบ
ลุยบ่หูได้ ไม่ต้องกลัวมีอุ๋งอิงอยู่แล้วไม่เสีย
ปื้ยมักมองนี่แล้ววะ
ยกเลิกค่ะ อ่ะลองให้กันบ้างเลย
สนใจสาววาสนาเลยเดี๋ยวนี้
สาวสวัสดีครับ
สาววาสนา
อันได้ยินข่าวว่าบอลว่าสิจัดโชว์สาวแหล่บ้านหน้าผู้นี้บ่
แมนแมนแมนนี่แหละ
เป็นบ่
แมน คันฝนมาตกมื่อนี้ขึ้นพ่อผมอิงเลยนี่
แสงตะเวนจ้าน้องยืนกันน้ำตาหลบเงา ลามือไม่สุดเหงา รักเราบ่คือเก่าแล้ว อ้ายควงเขามา
ให้ซะเนาะบัด
ยืนแดงท่าถ่ายรูปบ้านแหววน้องลอยเบิดใจฮ้อนบ่เหลือแล้วพาแต้มนัดมา แต้มออกมาหา
นั่นน่ะแม่ปีหัวหลงเนี่ยร้อยเห็นว่าเห็นหลงเนี่ยจ้อยนั่น
บัดลงคือว่าผาแต้มรัดมาคือว่า
หันไปยิ้มให้แม่เบิ่งแน่แล้ว หันไปยิ้มให้แม่หน่อยเบิ่งแน่
สองเพลงร่วมกันเนี่ยนี่ อ่อนซ่อนเนาะ
โอ้ยเพิ่นหักหลาย หักหลายหักหลายอืม
ให้ซะก่อนบทโศกมาบาดนี้ นั่นผักว่าตัวต้องการตรงนี้บทโศก
แม่หน่อยก็ได้ลูก เติมอีกแล้วปะเนี่ย
ดูสาวดูฝนตอนนี้นะคะ คือตอนนี้เราเออเล่นได้แล้วค่ะ
ลุยอย่างเดียวให้ลูกสาวเจ้าไม่ใช่ต้น
โอ้ยอย่างนี้ยังอ่ะฝนว่าในตัวมันก็เศร้าตัวเลยลุยโลด
ผู้จัดรอฟังอีกสิบนาที
ไม่ต้องกลัวเสียหายหรือเสียทุนอะไรนะ บ่ต้องย่านค่ะ ฝากไว้เลยใจเกินร้อย
เออ ฝากไว้เลยสาวน้อยเพชรบ้านแพงซะหน่อย
แม่ค่ะต้องสาวหน่อยเฟต้องสาวหน่อยเพชรบ้านแพง
เพิ่นโฆษณาให้พ่อบอยพ่อบ่ได้นี่เออ สรุปว่ายุติครับบอโจประกาศแล้วครับ ไปร้อยเอ็ดลูก
เก็บของเดินทางต่อเลย
เสรภูมิ ชัดเจนแล้วนะครับ
ชัดเจนแล้วครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับยืนยันจากผู้จัดเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ เป็นจั่งใดกันแน่ครับผมเนาะ เป็นจั่งใดแน่พี่น้องความคิดของเด็กน้อยอายุแค่สิบหกปีพี่น้อง อ่า งานนี้เนาะครับผมเนาะจัดอยู่ที่อุดรเนาะพี่น้องเนาะ อ่า อำเภอเมืองเนาะ อ่า อยู่สนามร่มบินเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อคืนที่ผ่านมาแหละเนาะครับผมเนาะ บ่าวอีสานก็ได้ไปอยู่หน้าเวทีเนาะครับผมคือกันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็อยู่ในเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์เนาะครับผม อ่า ก็มีฝนโปรยปรายลงมาตั้งแต่ช่วง อ่า ประมาณ อ่า แต่เว็นแล้วล่ะพี่น้อง แล้วก็หยุดไปรอบนึง แล้วก็มาช่วง อาจจะสามทุ่มอีกเนาะครับผมเนาะ ช่วงที่ อ่า กำลังจะลองไมค์หรือว่า check sound เนาะครับผมเนาะ อ่า ก็มีฝนโปรยปรายเนาะครับผมเนาะ บ่าวอีสานก็ได้ไลฟ์สดเนาะครับผมเนาะ อีหล่าน้อยเฮานั่งท่าพี่น้อง นั่งท่าอยู่บนเวที อีหล่าเฮาอยู่บนเวทีเนาะครับผม ประมาณสามสิบนาทีพี่น้อง หรือว่าครึ่งชั่วโมงเนาะครับผมเนาะ เพื่อที่จะรอ check sound เนาะครับผมเนาะ แต่ว่า อ่า ฝนก็เริ่มลงเม็ดเนาะครับผมเนาะ ช่วงนั้นเนาะ อีหล่าน้อยกับทีมงาน อ่า อีหล่าน้อยผู้ดูแลก็คือน้องหมอนอิงเนาะครับผม ก็เลยตัดสินใจพี่น้องลงไป อ่า หลังเวทีก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ขณะนั้นผมก็ได้ ย่างเข้าไปเล่นกับพ่อยุทธเนาะพี่น้องเนาะ นะ อ่า นั่งพูดคุยกับพ่อยุทธ ฝนก็เทลงมาเลยพี่น้องช่วงนั้น อ่า พออีหล่าน้อยลงเวทีได้จักห้านาทีแล้วพี่น้อง ฝนเทลงมา อ่า ค่อนข้างที่จะ อ่า หนักพอสมควรเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็ อ่า ตกอยู่ประมาณจัก สิบกว่านาทีเนาะครับผมเนาะ แล้วก็ อ่า ปล่อยไปลงมาแบบ อ่า ลิ่นๆแหมพี่น้อง อ่า เนาะ ขนาดนั้นเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ขณะนั้นบอสโจก็ได้ประกาศเนาะพี่น้อง ว่าอีกสิบนาทีรอการยืนยันจากเจ้าภาพเนาะพี่น้อง อ่า อีกสิบนาทีรอยืนยันจากความ อ่า จากทางเจ้าภาพ แล้วเนาะครับผมเนาะ ตัดไปทางคลิป อ่า บอสโจเนาะพี่น้อง ทางช่องหลังเนาะ อ่า บอสโจก็ขึ้นไปประกาศขึ้นไปเว้ากับพี่น้อง เอฟ ซี หน้าเวทีแล้วพี่น้องก็เข้าใจพี่น้อง เอฟ ซี หน้าเวทีเนาะครับผมว่า อ่า อยากให้เล่นเนาะครับผมเนาะ แต่ว่า อ่า บอสโจว่ารอการยืนยันจากท่านเจ้าภาพก่อนเนาะครับผม เจ้าภาพ อ่า เพิ่นจะสั่งแบบใดเนาะครับผมเนาะ อ่า ปรากฏว่าทางเจ้าภาพพี่น้องผู้เพิ่นมีอำนาจในการตัดสินใจแล้วเนาะครับพี่น้อง เพิ่นอยู่ต่างประเทศเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เลยได้โทรหาบอสโจเนาะพี่น้อง แล้วก็ ยืนยันว่า ยกเลิกเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ยกเลิกพี่น้อง อ่า สรุปว่างานนี้ก็ อ่า เป็นการยืนยันจากทางเจ้าภาพเองเนาะครับผมเนาะ ที่โทรมาเนาะครับผมเนาะ อ่า ยกเลิกพี่น้อง ยกเลิกเนาะครับผมเนาะ ก็ทางบอสโจก็เป็นห่วงเจ้าภาพนำแหละพี่น้องว่า อ่า ฝน อ่า เรดาร์ฝนเนาะพี่น้องเนาะมันยังอ่าบ่หยุดเนาะพี่น้องก้อนเมฆมันยังไหลมาเรื่อยๆเนาะพี่น้องอ่าย้านแบบว่าเล่นไปจักชั่วโมงหนึ่งย้านฝนตกลงมาอีกจั่งซี้เนาะครับผมเนาะอ่าย้านอ่าบ่มี เอฟ ซี บ่มีอ่า อ่าผู้พี่พี่น้องๆอะไรเนาะพี่น้องอ่ามาเนาะครับผมเนาะเพราะว่าพากันย้านฝนเนาะพี่น้องเพิ่นก็เป็นห่วงเจ้าภาพเนาะอ่าเรื่องแบบว่าคันแม่นเล่นเนาะครับผมเนาะเจ้าภาพก็ต้องจ่ายเต็มเนาะครับผมอันนี้ก็เป็นความหวังดีของทางบอสโจเพิ่นเนาะครับผมเนาะส่วนตัดมาหลังเวทีพี่น้องอ่าทางเสี่ยนนท์กำลังถ่ายอีหลาน้อยเนาะครับผมเนาะอ่าก็ตามที่พี่น้องได้ยินกันเนาะครับผมคำเว้าอีหลาน้อยพี่น้องเนาะเล่นโลดเนาะพี่น้องอ่าเหลือโตนผู้เพิ่นมาไกลเหลือโตน เอฟ ซี ผู้เพิ่นมารอเนาะพี่น้องอีหลาน้อยเฮานี่ล่ะพี่น้องอีหลาน้อยเฮาแค่ทุกคนเนาะครับผมเนาะแค่ทุกคนรอบข้างแค่ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับผมเนาะอ่าอีหลาน้อยเฮาเป็นคนที่จิตใจดีเด้อพี่น้องแล้วก็สู้เนาะพี่น้องแล้วก็สปิริตอีหลาน้อยนี่สุดยอดพี่น้องเนาะสุดยอดอีหลีพี่น้องสปิริตของอีหลาน้อยตัวจริงเนาะพี่น้องตัวน้อยๆหนึ่งพี่น้องน่าฮักน่าฮักเนาะครับผมเนาะอีหลาน้อยเฮาน่าฮักอีหลีพี่น้องผมไปพ้อตัวจริงโอ้เนาะครับผมเนาะปลื้มพี่น้องปลื้มผมนี่สั่นเลยเนาะครับผมเนาะถ่ายรูปคู่กับอีหลาน้อยพี่น้อง <laughs> อ่าเว้าแล้วเว้าอีกพี่น้องเรื่องนี้โอ้เป็นเป็นปลื้มพี่น้องอ่างานนี้อ่าถึงจะบ่ได้ฟังอีหลาน้อยร้องเพลงพี่น้องแต่ว่าได้ไปเห็นตัวจริงพี่น้องก็ถือว่าคุ้มแล้วเนาะพี่น้องเนาะคุ้มแล้วเนาะ <laughs> ครับผมเนาะส่วนพี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดเนาะครับผมเนาะก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปช่องบ่าวอีสานได้เด้อพี่น้องส่วนตัวบ่าวอีสานมองแล้วพี่น้องอีหลาน้อยเฮามีสปิริตแรงเนาะครับผมเนาะเป็นห่วงแฟนคลับเป็นห่วง เอฟ ซี ที่เพิ่นมารอหน้าเวทีเนาะครับผมเนาะมีโอกาสพี่น้องครับบ่าวอีสานมีโอกาสบ่าวอีสานจะไปให้กำลังใจอีหลาน้อยหน้าเวทีอีกพี่น้องถือว่าอ่าสานฝันบ่าวอีสานสำเร็จบ่กะอ่าในในเชิงที่ได้ไปพ้อได้ไปพบได้ไปขอถ่ายรูปเนาะครับผมเนาะกะสำเร็จแล้วพี่น้องบ่าวอีสานลืมอย่างหนึ่งพี่น้องลืมขอจับมืออีหลาน้อย <laughs> บ่ได้จับมืออีหลาน้อยพี่น้องข้าแต่ข้าแต่ตื่นเต้นข้าแต่สั่นเนาะครับผมเนาะ <laughs> ครับผู้ใดมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทั้งช่องบ่าวอีสานเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ทั้งสองเนาะอ่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับผมเนาะแล้วก็อ่าขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตไปทางอ่าคลิปบางส่วนของทางช่องเสี่ยวนนท์เสี่ยวบอสโจลำเพลิน Official ด้วยนะครับผมครับคลิปนี้บ่าวอีสานลาไปก่อนสวัสดีครับ